ถ้าเพื่อนๆคิดว่า Stablecoin เป็นแค่เหรียญนิ่งๆนะไม่มีอะไรนะอาจจะพลาดจุดเปลี่ยนของระบบการเงินโลกไปตลอดกาลนะครับสวัสดีครับผมตั้มนะครับจากช่อง Bitcoin ลงทุนบอยช่องที่พาเพื่อนไปเจาะลึกทุกข่าวสำคัญในโลกของคริปโตและเศรษฐกิจมหภาคครับคำเตือนวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อให้ข้อมูลและมุมมองส่วนตัวเท่านั้นนะไม่ใช่คำแนะนำทางด้านการเงินหรือการลงทุนนะเพื่อนๆโปรดใช้วิจารณญาณก่อนตัดสินใจด้วยนะครับ มาเริ่มกันที่ปีนี้นะก็เพิ่งจะผ่านพ้นไปนะครับกับในงานตัว Bitcoin Conference 2025 ที่หลายคนก็ต่างรอคอยนะครับ แต่กลับกลายเป็นว่าดาราหลักบนเวทีไม่ใช่ Bitcoin นะแต่เป็น Stablecoin นะสำหรับปีนี้นะครับ ใครจะคิดว่าเหรียญ Stablecoin ที่เคยถูกมองว่าไม่มีอนาคต หรือแค่เครื่องมือเก็บมูลค่านะครับกลับกลายมาเป็นประเด็นที่ถูกพูดถึงมากที่สุดในงานระดับโลกนี้นะครับ แม้แต่สื่อกระแสหลักอย่าง CNBC ยังต้องพาดหัวข่าวว่า Stablecoin ขโมยซีนในงาน Bitcoin Conference 2025 นะ ไม่ใช่เพราะราคานะครับ แต่เพราะมันกลายเป็นแกนกลางของวิสัยทัศน์ใหม่ของเศรษฐกิจของรัฐบาลสหรัฐอเมริกาเลยทีเดียวนะครับ JD Vance รองประธานาธิบดีของสหรัฐอเมริกาถึงกับเรียก Stablecoin ว่า Force Multiple นะครับที่จะเร่งพลังเศรษฐกิจของสหรัฐอเมริกา มันไม่ได้เป็นแค่เหรียญที่อยู่ในโลกของคริปโตนะครับ แต่คือกลไกนโยบายเศรษฐกิจ ที่รัฐบาลสามารถควบคุมได้นะ เพื่อนๆลองคิดภาพตามนะครับ ถ้าทั้งโลกต้องใช้ USD ในรูปแบบดิจิตอลผ่าน Stablecoin ที่สหรัฐควบคุมได้ มันคือเครื่องมือผูกขาดมูลค่าทางเศรษฐกิจระดับโลกแบบเงียบๆเลยทีเดียวนะครับ แต่อีกมุมหนึ่งนัก เทรดสายคริปโตจำนวนไม่น้อยเริ่มกังวลนะว่า Stablecoin กำลังกลืนกินคริปโตแบบช้าๆนะครับและทำให้เหรียญจริงอย่าง XRP XLM หรือ BTC หมดความหมายหรือเปล่านะครับคำถามนี้ซ้อนถึงความกลัวที่หลายคนอาจจะคิดอยู่นะครับ เพราะมันคือความรู้สึกขัดแย้งในระหว่างอุดมการณ์ของคริปโตกับความจริงเชิงระบบนะครับ แล้วเรากำลังมองข้ามสิ่งที่สำคัญที่สุดอยู่หรือเปล่านะครับ และนี่คือจุดที่เรื่องทั้งหมดเริ่มพลิกเกมจากแค่คริปโตไปสู่ การออกแบบระบบการเงินระดับโลกใหม่ทั้งหมดโดยมี Stablecoin เป็นตัวเดินเรื่องทั้งหมดนี้นะครับ กฎหมายอีกตัวหนึ่งที่น่าจับตามองนะก็คือ Genius Act นะครับกับบทบาท Stablecoin ต่อเศรษฐกิจของสหรัฐอเมริกานะครับ Genius Act เนี่ยก็กำลังกลายเป็นกฎหมายฉบับแรกนะที่จัดระเบียบ Stablecoin อย่างจริงจัง ถ้าผ่านนั้นเนี่ยธนาคารพาณิชย์ใน Wall Street จะเข้ามาเล่นในสนามนี้ทันทีนะครับ ซึ่งทางสวอย่างซีเนียสลูมิสก็บอกตรงๆนะว่าถ้ากฎหมายนี้ผ่านนั้นเนี่ยจะเป็นประวัติศาสตร์ของสินทรัพย์ดิจิตอลในสหรัฐอเมริกานะครับนั่นหมายความว่า Stablecoin จะไม่ใช่แค่เหรียญดิจิตอลนะแต่มันคือดอลลาร์เวอร์ชันบล็อกเชนที่อาจใช้แทนระบบ SWIFT ในอนาคตได้เลยนะครับ แต่สิ่งที่คนไม่ค่อยพูดถึงนั่นคือ Stablecoin จะกลายเป็นเครื่องมือของรัฐบาลในการล็อกโลกไว้กับ USD ผ่านการซื้อพันธบัตรสหรัฐอเมริกาจำนวนมหาศาลนะครับ เรากำลังเห็นการแทรกซึมของ Stablecoin สู่ระบบการเงินโลกนะ โดยที่ยังไม่มีใครตั้งคำถามนะครับ ในส่วนของ Ripple เองนะหนึ่งในโปรเจกต์ Stablecoin ของ ก็มีนะครับตัวโปรเจกต์ Stablecoin RLUSD อยู่เหมือนกันนะครับ <coughs> ซึ่งทาง Ripple เปิดตัว RLUSD ไม่ใช่เพราะอยากแข่งขันกับ USDC หรือ Tether นะครับ แต่มันคือภารกิจลับในการยึดครองตลาดตัว Cross Border Payment นะมูลค่าประมาณ 31.6 ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐนะครับ ซึ่งเป็นหนึ่งในตลาดที่ยังไม่มีใครเข้ามาเปลี่ยนระบบเดิมได้อย่างจริงจังนะครับ ระบบโอนเงินระหว่างประเทศในปัจจุบันยังต้องพึ่งพานะครับ Account แบบเดิมนะที่ใช้เวลานะครับเสี่ยงต่อความผิดพลาด และมีค่าใช้จ่ายสูงนะทำให้ผู้ใช้งานจำนวนมาก โดยเฉพาะธุรกิจขนาดเล็กและผู้ประกอบการในประเทศกำลังพัฒนาต้องแบกรับภาระที่ไม่จำเป็นนะครับ ตัว RLUSD คือ Stablecoin ตัวแรกนะที่ตั้งเป้าจะแทนที่ระบบเดิมเหล่านั้นนะครับโดยสมบูรณ์นะโดยใช้ XRPL นะที่สามารถโอนมูลค่าได้ทันทีไม่มีคนกลางนะไม่มีการรอเคลียร์ล่วงหน้านะครับและไม่ต้องใช้ทุนสำรองที่นอนทิ้งไว้ในระบบอีกต่อไปนะครับยิ่งไปกว่านั้นเนี่ยตัว RLUSD ยังถูกออกแบบให้สามารถทำงานร่วมกับโปรโตคอลการเงินข้ามเครือข่ายนะทำให้สามารถใช้งานร่วมกับการเงินดั้งเดิมหรือ DeFi แบบไร้รอยต่อนะครับ นั่นก็เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นอยู่ตอนนี้นะ แล้วเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนไปดูอีกมุมหนึ่งนะที่ยังไม่ค่อยมีใครพูดถึงนะ แต่มันอาจเปลี่ยนเกมนี้ทั้งหมดนะและทำให้ Tether กับ USD นั้นเนี่ยอาจจะถูกเขี่ยออกข้างเวทีแบบไม่รู้ตัวนะครับ <coughs> คำพูดของ Senior Lummis นั้นเนี่ยออกมาพูดก่อนหน้านี้เหมือนกันนะว่า Stablecoin ไม่ใช่อนาคตนะแต่มันคือปัจจุบันที่เกิดขึ้นแล้วนะครับ ถ้าค่าใช้จ่ายโอนเงินข้ามโลกสูงถึง 5% ลดเหลือไม่ถึง 0.1% นะครับ เวลาโอนเงินจาก 5 วันเหลือ 5 วินาทีนะครับ เบจิงจาก Franklin Templeton ที่ใช้ Stablecoin แทนบัญชีตลาดเงินสามารถให้ดอกเบี้ยสูงกว่านะครับ แต่ใช้เงินเริ่มต้นน้อยกว่านะครับ คำถามคือแล้วธนาคาร จะทำไงต่อนะครับ รัฐบาล <coughs> จะยอมไหมนะครับ และเมื่อ Genius Act ถูกผลักดันแบบเต็มกำลัง คำตอบนี้กำลังชัดเจนขึ้นในอีกไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้านะครับ <coughs> ซึ่งก็นั่นก็คือตัว Stablecoin นะก็เป็นอีกหนึ่งเหรียญนะครับที่เป็นตัวแทนนะครับตัว USD นะครับที่กำลังจะเป็นอีกหนึ่งผู้เล่นสำคัญในเกมคริปโตนี้นะครับซึ่งก็มี use case ที่แตกต่างการใช้งานกับตัวเหรียญอื่นๆนะอย่างตัว Bitcoin ก็เป็น store of value นะครับ Stablecoin นั้นเนี่ยก็เป็นเหรียญที่เก็บมูลค่าไว้นะครับให้ตรึงไว้กับ ดอลลาร์นะหรือ currency ใด currency หนึ่งนะครับ ก็เรียกว่าทาง ตัว Stablecoin ของ Ripple นั้นเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งนะผู้เล่นสำคัญนะครับ <coughs> ที่ อาจจะแตกต่างนะจาก Tether นะครับที่อยู่ต่างประเทศนะไม่ได้อยู่ภายใต้กฎหมายอเมริกันนะครับ USDC ของ Circle เองก็ยังไม่ fully compliant กับมาตรฐานของ Genius Act อยู่นะครับ แต่ตัว RLUSD ของ Ripple นั้นเนี่ยก็เรียกว่าได้ license นะจาก NYDFS นะซึ่งเป็นหนึ่งในหน่วยงานกำกับดูแลที่เข้มงวดที่สุดในสหรัฐอเมริกานะครับ คณะกรรมการที่ปรึกษาของ RLUSD ประกอบนั้นเนี่ยก็ประกอบไปด้วยอดีตผู้บริหารระดับสูงจากหน่วยงานภาครัฐนะครับและการเงินระดับโลกนะเช่นอดีตประธาน FDIC นะครับเจ้าหน้าที่จากธนาคารกลางสหรัฐนะครับและอดีตผู้ว่าการธนาคารกลางอินเดียนะครับ ก็มาอยู่ในร่วมคณะกรรมการที่ปรึกษาของ RLUSD ของ Ripple ด้วยนะครับ ก็เรียกว่า RLUSD ถูกออกแบบมาโดยคำนึงถึงข้อกำหนดด้านกฎหมายและการกำกับดูแลตั้งแต่แรกเริ่มนะครับต่างจาก USDC หรือ Tether ที่พัฒนาขึ้นมาก่อนยุคกฎหมายจะชัดเจนนะครับ นอกจากนี้ Ripple ยังเน้นความโปร่งใสในระดับสูงนะโดยเน้นให้ข้อมูลสำรองสินทรัพย์นะครับและการตรวจสอบแบบเรียลไทม์ซึ่งถือเป็นกุญแจสำคัญสำหรับการยอมรับของทั้งธนาคารใหญ่และสถาบันการเงินทั่วโลกนะครับ ยิ่งไปกว่านั้นเนี่ยตัว LUSD ยังเชื่อมโยงกับเครือข่าย RippleNet นะครับ XRPL นะครับ X หรือ XRP Ledger ที่พร้อมรองรับการโอนเงินข้ามประเทศในระดับ Infrastructure ทำให้ RLUSD ไม่ได้เป็นแค่ Stablecoin นะครับแต่เป็นระบบขนส่งข้อมูลดิจิทัลระดับโลกนะครับบางคนอาจมองว่า Ripple เป็นแค่บริษัทคริปโตธรรมดานะแต่ในมุมมองของสหรัฐอเมริกา Ripple คือบริษัทที่อยู่ในระบบนิเวศทางการเงินของรัฐนะครับโดยสมบูรณ์นะผ่านการพบปะกับหน่วยงานภาครัฐและคณะกรรมการ รัฐสภาหลายครั้งนะโดยเฉพาะในช่วงก่อนการเลือกตั้งที่ผ่านมานะครับ <coughs> โอเคนั่นก็เป็นข้อมูลนะที่อยากจะมาแชร์เพื่อนๆนะครับซึ่งก็เป็น Ecosystem ทั้งหมดนะของทาง Ripple นะไม่ว่าจะเป็นตัว XRP และก็ตัว Stablecoin RLUSD นะครับซึ่งถ้าการใช้งานจริงนั้นเนี่ยก็จะส่งผลให้เป็นผลดีระยะยาวกับตัวราคา XRP นะครับและก็ use case การใช้งานจริงของตัว RLUSD ด้วยนะ ส่วนราคาก็อย่างที่เพื่อนเห็นนะครับก็ยัง มีผลกระทบนะตัวตลาดคริปโตเองอาจจะมีข่าวดีนะแต่ผลกระทบจากภาพใหญ่นั้นเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของภาษีความไม่แน่นอนเรื่อง ของภาษีโดนัลด์ทรัมป์กับจีนนะครับและก็นโยบายทางการเงินของเฟดนั้นเนี่ยก็ยังเป็นผลกระทบหลักนะที่ส่งผลต่อราคาของตัว Bitcoin แล้วก็คริปโตทั้งหมดอยู่ตอนนี้นะครับ โอเคนะเป็นข้อมูลทั้งหมดนะที่มาแชร์เพื่อนๆนะถ้าเพื่อนๆดูมาถึงตรงนี้เนี่ยแปลว่าเราเป็นสายคริปโตด้วยกันนะถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง Bitcoin ลงทุนบอยไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดข่าวเด็ดๆในวงการคริปโตและ macroeconomic ก่อนใครนะสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ